ตอนแรกเนี่ย ตอนที่ปีนขึ้นไปมีเสียงนกหวีดแต่หลังจากนั้นเนี่ยพอมาดูในคลิปเนี่ยก็จะมีคนตะโกนมาว่าหน้าด้านหน้าด้านดิฉันก็ยังงงว่าการไปรักษาสิทธิ์ ของตัวเองเนี่ยมันเป็นความหน้าด้านเหรอ คุณลองเอาไปคิดใหม่ดีไหมว่าคำนี้ควรจะใช้กับใครมากกว่า
สุวินันท์ชัยปราโมทหญิงนิรนามที่สังคมตั้งคำถามว่าเธอเป็นใครทำไมถึงเด็ดเดี่ยว กล้าฝ่ากลุ่มผู้ชุมนุมกปปส.ไปรักษาสิทธิ์ของตนเอง เปิดใจกับทีมข่าว NBT Newsfocus โดยยืนยันว่าสิ่งที่เธอทำลงไปเป็นเพียงการรักษาสิทธิ์ของตนเองเท่านั้น ไม่ได้ต้องการเอาชนะหรือท้าทายใดๆ
เราไม่เคยเจอเหตุการณ์นี้เลย พอรู้สึกงั้นเสร็จปั๊บเราก็รู้สึกต่อมาอีกว่า แล้วเราจะยอมเหรอ เรายอมไม่ได้อะค่ะเหตุการณ์นี้เรายอมไม่ได้คือฉันไม่มีความรู้สึกต้องการเอาชนะเลยแม้แต่นิดเดียว
ก่อนที่เธอจะใช้วิธีปีนรั้วเข้าไปในคูหาเลือกตั้ง สุวินันท์ได้ใช้วิธีการพูดจากับกลุ่มผู้ชุมนุมด้วยเหตุและผล ว่าต้องการมาใช้สิทธิ์ของเธอเองทำไมถึงจะเข้าไปไม่ได้ และพยายามบอกกับผู้ชุมนุมว่าไม่ก้าวล่วงว่าใครจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างไร แต่ก็ไม่ควรมีใครมาละเมิดสิทธิ์ของใครเหมือนกัน
เราไม่ได้ใช้คำที่หยาบคายเราไม่ได้ใช้คำที่ดูถูกเหยียดหยามหรือละลานเขาเลยแต่คำพูดที่เราพูดออกไปมันเป็นคำพูด ที่ชัดเจนและตรงมากๆว่านี่เราคือคนไทยเราต้องการมาใช้สิทธิ์เรา มันเป็นการไปบอกเขาว่านี่คือของของฉัน สิทธิ์ของฉันฉันมีสิทธิ์หนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเราพูดด้วยเหตุผลนะคะเหตุผลเราจะไม่ละลานเราจะไม่พูดคำหยาบหรือจะไม่พูดด่าหรือว่าไปดูถูกเหยียดหยามเราจะไม่ทำแบบนั้นก็อาจจะทำให้เขารู้สึกเหมือนกับแบบว่าเราอธิบายให้เขาฟังส่วนหนึ่งอะค่ะว่าเรามาเพื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็เลยอาจจะไม่กล้าทำอะไรรุนแรง
ก่อนหน้านี้มีบางกระแสที่กล่าวว่าการกระทำของสาวเสื้อดำที่ปีนรั้วในวันเลือกตั้งล่วงหน้าเป็นการจัดฉากโดยการจ้างวานแต่สุวินันท์สาวเสื้อดำได้ยืนยันว่าทุกอย่างเป็นการกระทำของเธอเองเพราะไม่มีเหตุจำเป็นอะไรที่เธอต้องรับจ้างเพราะเธอเป็นเจ้าของกิจการอยู่แล้ว
ซึ่งบริษัทพี่เปิดมาตั้งแต่น่าจะปีพ.ศ. 2543 ตอนนี้ก็ยังทำกิจการอยู่ นะคะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปรับการว่าจ้างจากใครอันนี้ไปด้วยใจวันที่2เนี่ยพี่ก็มั่นใจว่า ในความกล้าของหลายๆคนไม่ใช่พี่คนเดียวเนี่ยมันก็สามารถที่จะจุดประกายนะคะหัวใจของผู้รักประชาธิปไตยแต่ยังมีความ เกรงกลัวอะไรบางอย่างอยู่เนี่ยให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะต้องสู้อะค่ะเขาจะต้องสู้ให้มากกว่านี้อะค่ะ
สุวินันท์ไม่เชื่อว่าการพยายามใช้สิทธิ์ของตัวเองในระบอบประชาธิปไตยจะเป็นการสร้างศัตรูแต่หวังว่าในวันที่ 2 กุมภาพันธ์นี้จะมีการตั้งรับของผู้ที่ต้องการจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งมากกว่านี้ และเป้าหมายจากการกระทำของเธอคือปรารถนาที่จะแสดงจุดยืนของตนเองและบอกกับสังคมว่าปัญหาของสังคมประชาธิปไตยก็ต้องแก้ด้วยวิธีตามระบอบประชาธิปไตย